คนทั่วไปเสิร์ฟอาหารให้กับแขกในร้าน และคนเขมรเสิร์ฟอาหารให้กับแขกในร้าน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวเมียงปร๊ะของเรา มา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 อัมอัมอัมเรามีบริการให้เด็กเสิร์ฟป้อนข้าวท่านด้วยนะ นี่นี่นี่ข้าวผัดเขมรเพื่อความสะอาดเด็กเสิร์ฟของเราจะใส่ถุงมือหยิบข้าวให้ท่านกินแต่ถุงมือไปแย่ปากคนนู้นมาแล้วนะ มามาอัมอัมอัมไม่ต้องเขิน
หนูไม่ได้เขินแต่พี่เอาถุงมือไปแย่ปากคนนู้นมาแล้วอะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดมากอัมอัมอัม
หนูต้องกินจริงๆเหรอ
อัมอัมอัมเร็วเดี๋ยวต้องไปยัดปากคนอื่นต่ออัมดีมาก
ถ้าถ้าถุงมือติดฟันหนูอ่ะโอ้เอะเอะ
ดีมากไปไปโต๊ะอื่นต่อข้าวผัดเขมรมาเสิร์ฟแล้วจ้ามามามานี่มามัวแต่ถ่ายรูปอยู่นะมานี่มึงจะให้แฟนของมึงกินคนเดียวได้อย่างไรมึงไม่ต้องกลัวความสกปรกกูใส่ถุงมือ อ่ะอ่ะอ่ะอ่ำขออนุญาตยัดข้าวผัดเขมรลงไปในปากหน่อยนะครับอึบอึบอึบเอาไว้เคี้ยวให้หมดอึบอึบจะจะเฮ้ยเฮ้ยคนนู้นมองอะไรวะจะเบิ้ลเหรอจัดให้ โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมพรามพามพามพามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเค็มมินิปร๊ะอนะจ๊ะกับกับผมอ่ะจอร์จหน้าเจียวขาวอ่ะตัวเดิมเลยอ่ะที่จะเป็นคนเล่าเรื่องบรรยายเรื่องต่างๆของในประเทศเขมรให้พวกคุณได้ฟังนะถ้าใครเห็นคลิปของพี่เหมียวนั้นในช่องทางอื่นๆมากดติดตามช่องพี่เหมียวด้วยขอบพระคุณครับ พี่เหมียวเพ่ไปจ้างพิตตี้มาจากที่ไหนนี่
อ๋อเห็นขอทานอยู่แถวนครวัด ก็เลยไปจ้างให้เข้ามาเต้นในรายการเราเป็นไงเอวผิวเลยมึง
พี่เหมียวเพ่เขามีชื่อไหมนี่
คนที่เต้นข้างหน้าใส่แว่นน่ะเข้าชื่อน้องหุนหุน ส่วนสาวผมยาวเสื้อสีดำชื่อน้องโบกตอ ส่วนสาวเสื้อสีเขียวไว้นวดเข้าชื่อน้องเตเซราแค่บริจาคให้ดิฉันหนึ่งเหรียญเท่านั้นชีวิตฉันก็จะดีขึ้น ว่าแต่ไอ้จอร์จวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องแรกในวันนี้คือเรื่อง ในอนาคตข้างหน้านี้จะเข้าปี สองพันยี่สิบห้า แล้วโลกเขาไปตอนไหนตอนไหนกันแล้วแต่กลับกันเราผู้คนคนชนชาติเขมรก็ยังมีคนที่ฝึกฝนจากวิชามวยองค์บาก ที่พวกเขานั้นยังแสดงวิทยายุทธโชว์นักท่องเที่ยวในนครวัดต่อไป โดยที่เขานั้นยังคงคิดว่าวิชามวยที่เห็นนี้เป็นวิชาที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเขมรโบราณ ทั้งที่มาจากมวยองค์บากชัดๆ พอมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาถามว่าคุณนั้นมาเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายหรือ แต่เขานั้นกลับตอบนักท่องเที่ยวไปว่าเขาฝึกวิชามวยเขมรโบราณเพื่อสืบทอดจิตวิญญาณของนักรบเขมรเรา แล้วเขาจะใช้วิชานี้ปกป้องนครวัดเอง
กูว่ามันดีดแล้วมันนอนไม่ได้ เชื่อกูดิ คนพวกนี้มันต้องหาอะไรทำ พวกเอ็งไม่รู้หรอวะว่ามวยในหนังนั้นเขาใช้ต่อสู้จริง มันไม่ค่อยได้ ที่เขาต่อสู้กันในหนังได้ เพราะเขามีบทมีเตรียมกันมา ถ้าคุณมึงเอาท่าอะไรแบบนี้ไปต่อสู้จริง เขายิงส่วนมา มึงก็ตุยฟรีอะ สภาพแบบนี้จะปกป้องนครวัด มึงปกป้องสมองมึงก่อนไหม กูว่าสมองมึงไปหมดละ เชื่อกู กินยา แล้วไปนอนซะ พอเช้ามาก็ไปหางานทำ เชื่อกูเถอะ แม่เบอ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องคนไทยทั้งหลายรู้หรือไม่ว่าท่าไหว้ครูมวยไทยอย่างท่าสาวน้อยปะแป้งที่เป็นท่าไหว้ครูประจำตัวของน้องตุ้มปริญญาที่เป็นสุดยอดนักมวยสาวสองของประเทศไทยนะสิ่งที่เรานั้นจำเอกลักษณ์ของเธอได้นั้นก็คือลีลาการชกที่ดุเดือดที่ไม่กลัวใครทั้งนั้นแล้วก็ศิลปะท่ารำการไหว้ครูมวยไทยของเธอเองที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเธอจนชาวต่างชาตินั้นมาดูเธอไหว้ครูมวยไทยและต่างชื่นชมเป็นอย่างมากในยุคสมัยนั้นนะนะ แต่พวกคุณนั้นรู้หรือไม่ท่าไหว้ครูสาวน้อยปะแป้งของน้องตุ้มนั้นได้กลายมาเป็นแม่บทหรือว่าแม่แบบของแม่ไม้มวยเขมรโดยที่เป็นท่าแม่บทแม่แบบในการไหว้ครูของมวยกุนขแมร์ที่เป็นผู้หญิงเขมรไปซะแล้ว โดยที่ทางการกีฬาแห่งประเทศเขมรนั้นได้มีการจัดแข่งขันการไหว้ครูของมวยเขมรหรือว่ามวยกุนขแมร์นะที่เป็นหนึ่งในการแข่งขันกีฬาเขมรยุทธด้วยชื่อเขมรยุทธมันก็เหมือนสยามยุทธของบ้านเรานะที่เป็นการรวมการแข่งขันศาสตร์ศิลปะทุกอย่างของมวยกำแพงเขมรนั่นเอง แล้วหนึ่งในกีฬานั้นก็คือกีฬาการไหว้ครูมวยกุนขแมร์แล้วที่น่าตกอกตกใจฝ่าก็คือในการแข่งขันท่าไหว้ครูมวยกุนขแมร์ประเภทหญิงมีท่าบังคับเป็นท่าสาวน้อยปะแป้งอยู่ในนั้นด้วยโดยที่เรานั้นก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเรียกว่าท่ารำไหว้ครูสาวน้อยปะแป้งแต่ไม่รู้ว่ามวยเขมรนั้นเรียกท่ารำนี้ว่าอะไร
อ๋อ กูรู้แล้วว่าท่านี้คือท่าอะไร ในภาษาเขมร
ชื่อท่าอะไรเพ่
ท่ารำไหว้ครูขโมยแขสาวน้อยขแมปะอีปิ
พี่ดูเหมือนจะมีสาระนะเพ่แต่พี่ไม่มีสาระอะไรเลยนี่ โดยที่การให้คะแนนนั้นจะดูท่าทาง ความแข็งแรง ความสวยงามเป็นหลัก ว่ามือต้องวนกี่รอบ ขาต้องกระดิกกระดิกกระดิกกี่ครั้ง มือไหนเป็นมือที่ปะแป้ง แป้งที่ใช้นั้นต้องเป็นยี่ห้ออะไร พอใช้ไปแล้ว สิวจะขึ้นหรือไม่
หยุดเถิดไอ้จอร์ดมึงพูดอะไรของมึงวะ มึงพูดให้มันมีสาระหน่อยได้ไหม
พูดเหมือนตัวเองมีสาระตายเลยนี่
เออ ว่าแต่เขมรเขามีไหว้ครูตอนไหนวะ เมื่อก่อนนั้นเขาก็รำครูกันงองแงงงองแงงท่าทางปรงปงชึ่ง แล้วแต่ที่พวกมึงจะจินตนาการ ใครสติปัญญาบ้าหน่อยก็ลำบ้าๆหน่อย ทำท่าตลกตลกเต้นแรงเต้นกาไปเลย แล้วอยู่ดีๆ มวยกุนขแมก็มีท่ารำไหว้ครูแม่บทแม่แบบออกมาเฉย มึงไปเอามาจากไหนวะ
Google กับ YouTube ไงเพ่ ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตมาเขมรก็เอาใหญ่เลยนี่
อ๋อ มวยป่าอยากจะมีวัฒนธรรมเหมือนมวยไทยสินะ สภาพอยากจะเป็นนักรบกุนขแมอยากจะเป็นนักรบโบกตอแต่ไม่เคยรู้ว่ารากเหง้าของตัวเองนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วก็ขยันบอกด้วยนะว่ามวยไทยเอาศิลปะของเขมรเราไป แต่พอน้องตุ้ม เออ กูต้องเรียกแม่ตุ้มหรือว่าน้องตุ้มวะ
น้องตุ้มแล้วกันเพ่ดูเด็กดีนี่
เออ นั่นแหละ พอน้องตุ้มรำท่าไหว้ครูมวยไทยจนดังไปทั่วโลกในสมัยก่อนนู้น แล้วพวกคุณมึงผู้อ้างว่าเป็น original ก็คอยตามเก็บตามล้าง สิ่งที่ประเทศไทยทำไว้ในอดีต แล้วเขมรก็เก็บเอามารีเมคใหม่ แล้วก็บอกว่าเป็นท่าไหว้ครูโบราณของเขมรเรา แล้วเขมรก็ใช้การแข่งกีฬาปงชึ่ง คือที่เขมรแข่งกันเองนี่แหละ เพื่อการรีเมค ชุบตัวสร้างหลักฐานเขมรชิ้นใหม่แบบในคลิปเนี้ยแล้วไม่นานในอนาคตข้างหน้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเก่า เพื่อเอาไว้ลอกลูกหลานเขมรในวันข้างหน้าต่อไป ว่าในอดีตมวยกุนขแมของเรา มีท่ารำไหว้ครูที่สวยงามด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพอคนเขมรเห็นคลิปน้องตุ้มนี่ไหว้ครูมวยไทยแบบนี้นี่ เดี๋ยวพวกคนเขมรก็หาว่าน้องตุ้มนี่ก๊อปท่ารำมวยไหว้ครูของเขมรเราไป พวกโจรเสียมขโมยของเขมรเราอีกแล้วนี่ พวกคนเขมรจะมาแนวนี้ไหมเพ่
มันมาแนวนี้อยู่แล้ว สภาพบ้าบอ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องถึงแม้ว่าวันเดือนปีนั้นจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เราคนเขมรก็ไม่แคร์ขี้ปากคนไทย พวกเขายังคงเอาตะปิ้งจะปิ้งจะปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะที่จะเรียกใส่หัวต่อไป
เออ เขาไม่รู้จริงๆเหรอวะ ว่าไอ้ตะปิ้งเนี่ย คนไทยสมัยโบราณ เขาเอาไว้ปิดตรงนั้น
สองว่าเขาไม่รู้จริงๆเพ่ทางรัฐบาลเขมรเอาอะไรมาให้ใส่ก็ใส่หมดเลยนี่แล้วแต่ท่านพ่อหุนหุนจะหามาให้ใส่เพ่
เอ้ยจอร์ดและเขาบอกเปล่าวะ มันคืออุปกรณ์อะไร ในภาษาเขมร
จากที่จอร์จอ่านมาก็แปลไทยประมาณว่าที่กันผมอะนะหรือว่าที่กันหัวอะไรแบบนี้แหละเพราะภาษาเขมรเขาไม่ได้มีราชาศัพท์เหมือนบ้านเราอะนะเลยไม่ต้องแปลอะไรมันยุ่งยากมันเป็นคำตรงๆเลยอะ
ที่กันหัวหรือว่าที่กันห้อย เอาดี
ๆพี่เหมียวพูดอะไรของพี่เนี่ยหอยอะไรของพี่นี่
ๆอ้าวก็ภาษาเขมรไงเขาก็บอกอยู่ว่าที่กันหัวหรือที่คาดหัวคนเขมรอังกอร์โบราณอาจจะเอาสิ่งนี้คาดหัวแล้วก็ดำน้ำห้าห้อยในนาก็ได้ แล้วก็กันห้อยมาติดหัวมึงคิดอะไรของมึงไอ้ซ่องแบบบอ
ต่อมาคนเขมรก็โชว์มือไม้ที่อ่อนหลังจากการฝึกนาฏศิลป์เขมรมาเอาคลิปลงโซเชียลพร้อมโชว์คนไทยอ่ะให้เห็นกันนะจ๊ะว่านายรำของเขมรเรานั้นมือไม้อ่อนขนาดไหน
เออก็ดีนะถ้าไปแบมืออ่อนๆแบบนี้ตามกำแพงนครวัดนักท่องเที่ยวน่าจะให้เงินเยอะอยู่นะ
พี่เหมียวเพ่เขาแบมือลำเพ่ไม่ได้แบมือขอทานนี่
อ้าวไม่ใช่แบมือขอทานแบบเขมรโบราณเหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะเพ่
เออเอาล่ะทอดทอดแบบบอกูนึกว่าแบมือขอทานเขมรโบราณ
ต่อจากนั้นเขาก็โชว์การไร่รำตามแบบที่เขาเรียนมาที่เขานั้นบอกว่าเป็นนาฏศิลป์เขมรโบราณแล้วกับคำเดิมๆที่บอกว่าเป็นการรำตั้งแต่สมัย
อังกอร์โบราณ
ใช่แล้วนะ
อังกอร์พ่อง เอ้ยซ่องมึงว่าเขาล้ำเป็นตัวพระหรือว่าเป็นตัวนางวะ
ถ้ารำเงียมเจียมแบบนี้นี่น่าจะเป็นตัวนางเพ่
แต่กูเห็นเขามีผมสั้นๆกูว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายนะ
ถ้าอย่างนั้นเขาน่าจะรำเป็นตัวพระเพ่
แต่เอ๊ะเขาใส่ผ้าถุงสีเขียวนะ
ถ้าอย่างนั้นเขาน่าจะเป็นตัวนางเพ่
แต่กูเห็นข้างนอกเขาตากกางเกงในเอาไว้มันเป็นกางเกงในผู้ชายนะเว้ย
ถ้าอย่างนั้นเขาน่าจะรำเป็นตัวพระเพ่
แต่กางเกงในมันเป็นสีชมพูนะ
ถ้าอย่างนั้นเขาน่าจะเป็นตัวนางเพ่ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องพวกคนเสียมทั้งหลายนครวัดเขมรของเราไม่ได้ใช้มือกับมีดตัดหญ้าที่นครวัดแล้วนะจ๊ะเพราะเขมรเรามีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เลยถ่ายคลิปมาให้พวกเสียมดูเป็นฝันตานะจ๊ะว่าการตัดหญ้าที่นครวัดของเรานั้นพัฒนาแล้ว
เย่ดีใจด้วยเด้อเขมรมีเครื่องตัดหญ้าแล้ว
เย่นี่ ดีใจด้วยนี่ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าแบบเนี้ย นครวัดของเราก็มีแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห เครื่องตัดหญ้าอะไรวะเนี่ย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยเห็น
เวอร์ไปเพ่ประเทศไทยใช้มาเป็นปีเป็นชาติแล้วนี่
เอาไอ้ซ่อง เข้าโชว์ให้เราดู เราก็ดีใจกับเขาหน่อย จะเป็นไรไปวะ แต่นครวัดอะ กูมีสิ่งที่อยากให้เขาทำอยู่นะ มันเป็นสิ่งที่กูไม่เคยเห็นเลยในคลิปเขมรที่เป็นคลิปที่มาถ่ายในนครวัด พวกไกด์เขมรถ่ายที่นครวัด กูก็ไม่เคยเห็น หรือนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายที่นครวัด กูก็ไม่เคยเห็นในคลิปของเขากับสิ่งนี้
มันคืออะไรนี่ เขมรมีทุกอย่างในโลกนี่ ในกำแพงนครวัดมันจะมีสิ่งที่นครวัดเขมรไม่มีอีกเหรือเพ่
มี กูไม่เคยเห็นเลย กูพูดตรงๆเลย กูดูคลิปนครวัดเป็นพันๆคลิป กูยังไม่เคยเห็นเลย
สิ่งนั้นมันคืออะไรเพ่
สิ่งนั้นมันก็คือ ห้องน้ำ กูอยากจะรู้จริงๆ ว่าห้องน้ำนครวัดมันอยู่ตรงไหนวะ
พี่เหมียวไม่เห็นห้องน้ำนครวัดจริงๆเหรอเพ่
ไหนวะ
นั่นไงเพ่
ไหน
ตัวปราสาทนครวัดนั่นไงเพ่แล้วก็บริเวณรอบนอกตามหินต่างๆนี่ หรือว่าต้นตาลด้วยเพ่ทั้งหมดนั่นแหละเพ่คือห้องน้ำเพ่